สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัว มื้อนี้อยู่คอกงัวตามเคยครับ ขังคอกไว้เป็นอาทิตย์แล้วบ่ได้ออกคอกนะครับ ก็เป็นอาการเพิ่นอยากออกคอกแล้ว ครับ นี่อาการงัวอยากออกคอกครับ ยืนแนมหน้าสลอนเลย คักของเพิ่น ตัวน้อยฮ้องแอกแอกแอก เบิ่งโฉมหน้าครับ โฉมหน้า ยืนแนมหน้ากัน <laughs> เอ้ย อารมณ์ของคนเลี้ยงวัวครับ ช่วงนี้ราคาก็บ่เป็นนะพี่น้องเนาะ ราคาไม่เป็นเลย เลี้ยงวัว นี่แหละ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัว ช่วงนี้ราคาวัวลงมาก ราคาไม่เป็นเลย ตัวหนึ่งตกอยู่ไม่ถึงหมื่นนะครับ ตัวหนึ่งตกไม่ถึงหมื่น ถือว่าถูกมากๆ ถูกสุดๆ ช่วงนี้ก็ขังคอกครับ ขังคอกอย่างเดียว เพราะว่าบ่มีที่ปล่อยแล้วครับ เพราะว่าหว่านข้าวหว่านน้ำกันเบิดแล้ว ช่วงนี้นะครับ หว่านข้าวหว่านน้ำกันเบิด เลยบ่รู้ว่าจะไปปล่อยไส ก็เลยต้องเลี้ยงในคอกแล้วก็ตัดหญ้าให้กินครับ หญ้าธรรมชาติแหน่ หญ้าเนเปียแหน่ ผสมผสานกันครับ หญ้ากินนี่แหน่ ก็เลี้ยงแล้วก็ฟางในคอกนะครับ ส่วนมาก ช่วงนี้ฟางให้กิน ให้กินแค่พอประทังแค่มื้อละก้อนครับ แต่ส่วนมากก็ให้กินหญ้าเนาะ ส่วนมากให้กินหญ้ามื้อละรถปิกอัพแหละ ก็ถือว่าให้กินพอสมมาพาควรต่อมื้อนะครับ อยู่นี่ คอกก็เริ่มแฉะ เปียกเบิด ฝนตกเกือบทุกวัน คอกแฉะนะครับ คอกแฉะ นี่แฮงแฉะแฮง เพราะว่าตรงนี้เป็นที่โล่งครับ เป็นที่โล่งนะครับ เป็นที่โล่ง อันนี้ปล่อยโล่งนะครับ บ่มีหลังคา ฝนตกมาก็แฉะแน่ ธรรมดา ครับ วัวในคอกทั้งเบิดกะมีอยู่ 11 ตัว 11 ตัวนะครับ ก็เลี้ยงทั่วถึงแน่บ่ทั่วถึงแน่ แต่ก็ยังดีที่เรายังมีให้มันกินนะครับผม ส่วนมากอยู่นี่ก็จะเป็นวัวไทยกลางครับ เป็นวัวไทยกลาง เพราะว่าเราต้นทุนเฮาต่ำครับ เฮาก็บ่มีเงินซื้อวัวงามๆ คือเพิ่นดอก แต่ว่าเฮาก็วัวไทยกลางก็ถือว่าโอเคนะครับ การเลี้ยงการอะไรก็ การจัดการก็ง่าย ก็ส่ำว่ายังดีกว่าที่เฮาที่บ่ได้เลี้ยง เพราะว่าถือว่าเฮาเอาเวลาว่างมาเลี้ยงวัว ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ อยู่นี่ สวยงามๆ ครับผม มื้อนี้มาถ่ายคอกให้เบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผม ช่องน้อยๆ ครับ หวัดดีครับ